สำหรับพวกกล่องไฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูตรงไหนกันนะครับ ก็คือลำดับแรกเลยนะครับ อาจจะต้องดูเบอร์ที่ข้างกล่องนะครับ แต่ทีนี้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเบอร์ข้างกล่องดูแบบไหนดูยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับว่าวิธีการดูดูเบอร์นั้นดูยังไงนะครับ จะได้เข้าใจพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่ากล่องไฟนะครับ เวลาที่เขาดูเบอร์ตรงกล่องเนี่ยมันดูกันยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม สำหรับพวกกล่องไฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูตรงไหนกันนะครับ ก็คือลำดับแรกเลยนะครับ อาจจะต้องดูเบอร์ที่ข้างกล่องนะครับ แต่ทีนี้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเบอร์ข้างกล่องดูแบบไหนดูยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับว่าวิธีการดูดูเบอร์นั้นดูยังไงนะครับ จะได้เข้าใจพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่ากล่องไฟนะครับ เวลาที่เขาดูเบอร์ตรงกล่องเนี่ยมันดูกันยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
นี่ก็คือกล่องไฟนะครับในตระกูล Toyota สี่ เอ เอฟ อี นะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการดูเบอร์นั้นดูตรงไหนนะครับ อันนี้สมมตินะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมเบอร์ตรงนี้มัน นะครับ ถ้าเราใช้เบอร์นี้อยู่นะครับ เวลาเรามีการเปลี่ยนเนี่ยก็อยากจะให้ใช้ให้มันตรงเบอร์เลยนะฮะเห็นไหมเนี่ยแปดเก้าหกหก ศูนย์อ่าศูนย์สี่ ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ สี่ เอ เหมือนกันนะครับ แต่ก็ คนละเบอร์นะฮะนี่เห็นไหมนะครับ วิธีดูเบอร์ก็ไม่ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพียงแต่ว่าดูเบอร์ตรงนี้ตรงนะครับ เพื่อจะตัดปัญหาว่าเอ้ยเบอร์มันไม่ตรงจะสตาร์ทติดไหมหรือไม่ติดไหมนะครับ เวลาดูก็ดูตรงเบอร์เลยจะดีกว่านะครับ ก็เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่กำลังอยากจะรู้ตรงนี้ก็จะได้เข้าใจไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ